สวัสดีครับ และนั่นก็คือเกาะส่วนตัวของผมเองนะครับ ดูนะครับทุกคน เกาะผมมันพังไปแล้ว ไม่นะ เฮ้ย what the fuck มึงใครเนี่ย ตัวโคตรสูงเลยพี่ โอ้ โอ้ตัว เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะส่วนตัวของผมกันเลยนะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือคฤหาสน์ส่วนตัวของผมนะครับ เป็นบ้านส่วนตัว และนี่แล้วก็เป็นเกาะส่วนตัวนะครับ เอาเพื่อนๆเข้ามาเร็ว วันนี้นะครับผมจัดงานปาร์ตี้ที่เกาะผมนะครับ เข้าบ้านดีๆนะเพื่อน ส่วนคนสูงๆก็เข้าบ้านไม่ได้นะครับ ไปปาร์ตี้กันดีกว่า ไปเลยทุกคน ไปไปปาร์ตี้กัน เอามันออกทางไหนวะ อ๋อทางนั้นทางนั้น เราจะออกทางหลังบ้านนะครับ เฮ้ยเขาออกมากันทำไมอะครับ เป็นบ้านผมเลยนะ เฮ้ยใครมาทาสีบ้านแบบนี้วะ ฮะ ใครมาทาสีบ้านแบบนี้ ใคร โอ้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 ยเฮ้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 ยไม่ใช่แล้ว ไฟไหม้ ไฟไหม้ ทุกคนครับ ไฟไหม้ครับ ทุกคนครับ อ้าวช่วยด้วย เฮ้ย เล่นด้วยดิ เล่นอะไรกันอ่ะ ไม่เป็นไร เราอยู่ตรงน้ำปลอดภัย ตรงนี้ปลอดภัย เล่นด้วย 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 enjoy ครับ บ้านของผมเอง นี่ โอ้โห นั่งด้วยดิเธอ อากาศดีเนาะ แต่มันร้อนนิดหน่อย เออ วันนี้แดดร้อน อากาศดีจังเลย เออแต่มันร้อนนะ เอาน้ำแข็งใส่ไหม เดี๋ยวไปซื้อให้ บ้านเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้ เอา อะไรครับเนี่ย บ้านผมนะครับ คุณไล่ผมออกจากบ้านได้ไง นี่มันบ้านผม
这里要远的爱一百一度，对你比比金的
What the ขำ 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 เออ ตลกมากมั้ง ไปเลยกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ อันนี้ของ ของญาติผมเองครับ แต่ว่าเล่นฟรีนะครับทุกคน เล่นฟรี เล่นฟรี ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ย นี่ไงเข้ามาแล้ว นี่นะครับทุกคน เอาเอาเพื่อน เพื่อน ไม่ ล่วงไปแล้ว โอ้โห เป็นสไปเดอร์แมนเลย โอ้โหแต่คนเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ดูดิ เราชมวิวแบบโคตรสวยเลยอะ วิวก็สวยเกินนะครับ เฮ้ย ใครจ้ามาโควิด โควิด อีโควิด แหละโควิดเลย เฮ้ย พี่ พี่เป็ดนี่หว่า พี่เป็ด นะครับ แล้วก็อยู่กันคนเดียวนะครับ ภัยจากโควิดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เบคอน มันเพื่อนเรานี่หว่า เดี๋ยวจะไปหาเขากันนะครับ ใจเย็น นี่ครับ เราต้องค่อยๆไปนะครับ เฮ้ย ผมไม่กล้าว่ะ เฮ้ย ผมไม่กล้า ผมกลัว ไม่เอาดีกว่า เรามานั่งอยู่เฉยๆดีกว่า เราดูพี่เป็ดกันนะครับ พี่เป็ด โอ้ พี่เป็ด เอาพี่เป็ดลอยฟ้า โอ้ แม่งฮาดีว่ะ เอ้า เอาตกมาตายเฉย พี่เป็ด พี่เป็ดอยู่ไหน ทำไมเขาตายกันนะครับทุกคน ชิงช้าออกจากสนุกเนาะ ชิงช้าสวรรค์เนี่ย ใหญ่ด้วย ผมเบื่อแล้ว ไป ไปหาเพื่อนกัน เอา ไปหาเพื่อนกันครับทุกคน อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมแบบว่านั่งเครื่องบินมาที่นี่นะครับ อืม เฮ้ย เธอลองซูเปอร์ไอดอลใหม่ดิ ลองซูเปอร์ไอดอลใหม่ ได้ยินไหมเนี่ย ซูเปอร์ไอดอล เขาน่าจะไม่อยากร้อง <gasps> ฉันเกือบตกแล้ว ไม่เป็นไร ไปเร็วเพื่อนเบคอน เราก็เป็นเพื่อนกันเนาะ เร็วๆเบคอน ชาวเบคอน เฮ้ย บ้านผมนี่ว่า เฮ้ย ไปเล่น ไปเล่นข้าง ข้างหลังบ้านกัน นี่เราก็มาเล่นเป็ดยางกันนะครับ เนี่ย โคตรสนุกเลยเพื่อน ลองดูเป็ดดิ เออ ขี่ด้วย ขี่ด้วย เฮ้ย ที่ ที่ผม คุณออกไปเลย พี่เป็ด พี่เป็ด <laughs> อู้พี่เป็ด ตูดโคตรเหม็นอะ ทำไมบ้านสั่นๆวะ โอ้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  อ๋อ มันเป็นอันนี้ครับ มันเป็นระบบ อันนี้ของผมเองนะครับ เป็นระบบ เอ่อ การสั่นนะครับ ทำให้สนุกมากขึ้น ครับ ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจ เราก็อยู่เฉยๆ